เครื่องเล่น Core Fitness ครับกับ Smith Machine Multi-Muscle ครับรุ่น TS หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับเครื่องนี้นะครับจะสามารถบริหารกล้ามเนื้อได้หลายสัดส่วนครับและยังสามารถประยุกต์การออกกำลังกายได้อย่างหลากหลายครับ และยังมีเรื่องของระบบ safety ครับระบบป้องกันการหมดแรงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการสาธิตวิธีการเล่นของเจ้าตัว TS หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันได้เลยครับ